ครับนี่ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ กับทีมงานเมียนายนะครับ นายพ่องนายพ่องเดี๋ยวก็มาครบทีมนะครับ บอกกันไว้ละ นี่เขาจะแกงอ่อมนะครับ นี่ประเภทเครื่องในเนาะเป็นไส้อย่างนี้เนาะ
ใส่
เออนะครับ แกงอ่อมสดน้ำร้อนๆนะครับหน้าหนาวแบบนี้ เดี๋ยวไอ้บุญจะกกจีนก่อนครับ กก เครื่องในอีเตอะเนาะอืมนะครับ หน้าหนาวแบบนี้ต้องทำเมนูประเภทนี้นะครับหรือ อาจจะมีหม้อดินใส่ด้วยนะครับ กินร้อนๆอืมเหมาะขนาดเน้อครับ ไว้ติดตามนะครับเดี๋ยวกก เครื่องในก่อนนะครับ อ่า <laughs> ของเขาอะค่าเจื่อยหน่อย <laughs> จะไปลืมอืม เป็นธรรมเนียม
มันคำนะวะเนี่ย
<laughs> งานแต่งกันหรอวะ อืม เดี๋ยวมือจะน้ำมีน้ำหนักเวลากกนะครับอืม พอมักเล่าแต่ได้ยกเหล้าห่อหวานเนาะ <laughs> ซับ ตินกับปอเหมาะเนอะครับนี่ซับใหญ่ลำไป อืม
แต่ให้แบบมันเหนียว
อืม ปอเหนียวเอง เหนียวเหนียวก็วัดกันนะบึด <laughs> เหนียวต้มมันมือน่าจะมันเหนียว ซับชิ้นพอดีพอดีนะครับ นี่นะครับดาซับ มีทั้งจีนทั้งเครื่องในนะครับโอเคนะครับ
อันนี้
ครับเดี๋ยวตา
อะไรพ่อเนี่ย
ตาเสือ อันนี้ใส่เสื้อลายตัวแต่ไปน้ำน้ำพริกนะครับเอาตาเป็นอย่างพองครับ
นี่นะครับ อันนี้จะไข่ครับขมิ้น
ครับ
แก่นเอ
เครื่องเทศ
เครื่องเทศ
บอกแควนอย่างเงี้ยเนาะ
บักบักแควนบักแควนครับ นี่หอมแดงครับ
ครับ
เกลือรสดีขนอกะปิ พริกแห้งพริกดิบพริกแดง
อ๋อ ครับเงี้ยเนาะ
เดี๋ยวเราจะมาบดเอาอยู่วันนี้เราจะทำวิธีว่าเราจะแกงอ่อม
ครับ สุดฝีมือเลยนะ
นี่ไหม
ว่าแต่ เปิดห้องอย่างนั้นลุงเสิร์ชลาบขมเนอะ แกงอ่อมก็น้อยหน้า
ทำเสร็จเมื่อละทำมันนี่ก็เขาเบิดเขาก็เอาดีลง
อืม
เอาป้อมใบหอมผักป้อมเปิ้ลลงแล้วก็
มันมีเพี้ยเพี้ยมีเลือดใส่หมดเนาะ
ใบมะกรูด เออมีเลือดเพียบครับนี่ครับ
มันต้มขมเอา
ประเภทนี้แกงอ่อมครับ
อืม แกงอ่อม
อืมอ่อม
อืม อ่าโอเคนะครับ
แฟนครับแฟนอยากเพราะว่าแกงอ่อม
อืม ต้มขมแกงอ่อมก็คล้ายๆกันเนาะ
เออ เออ เออ
แต่ต้มขมจะง่ายกว่าเนาะ
ข้างนอกเออ ฮะ
ต้มขมจะง่ายกว่าเนาะ
มัน
ใจโอ้ถึงว่าต้มขมกับแกงอ่อมอะ ต้มขมจะง่ายกว่าเครื่องมันไม่ค่อยนักเนาะ
เออ
อืมแต่แกงอ่อมเครื่องจะนักน้อย
อย่างนั้น
ครับเมื่อเราอาจจะมีใส่หม้อดินด้วยเนอะ <laughs> ขอติดตามนะครับ อืมกินฮ้อนๆนะครับโอเคครับ
นั่นว่า
อ้าวไอ้วุ้นน้ำพริกจัดการ <laughs> จะได้แปลงหน้าสีงอมๆไว้ไหมนี่
จัดการเลย
<laughs> ขำเล่าบ่จ้าได้
บดไปเลย
เออเหนื่อยเนอะ
พอนะ
โอ้มือน้ำพริกเขาแน่นอนขนาดน้ำพริกนี่ต้องเลือกนี่ต้องเหมือนย้อมอันนี้เลย ดูตายแล้ว
สุดยอดสุดยอด
ดูล้มตั้ง <laughs> มากับมาแล้วห่างหายกันไปจัดหลายวันเนาะ
นึกว่าสลายกันหมดละเอ็ม
<laughs> ย่างสายแข็งงูนี่ <laughs> นะครับตอนนี้บุญ ต้องเอาพริกกับจีนมาคั่วกันก่อน
เจ้าล่างผามปาดโทษ
อ้าวตอนนี้ ตาเสิร์ชบอก
โอ้
โอ้กับบอกว่าน้ำมันหอมแล้ว พริกต้องใส่นะครับ ป้ากำลังลงดอยมานะครับ สนามกอล์ฟมอเตอร์ฟอร์ด
ถอนถอน
อืม ครับก่อนเปิดวางเดี๋ยวมาแน่นอน เชิญว่าวันนี้จะมีแขกมาเอวหานะครับเนอหลานเป็นลูกไหนมาก็จ๊ะ
ไม่หวั่น
ลงแล้วจ้า
ไต้หวัน อืม
มาถึงพ่อกับมาหาเนี่ยป้าเราพลิกมา
ห่อน้ำล่ะไฟห่อน้ำล่ะ
นี่วันนี้
ถอน
มันทิ้งจะไหม้เนาะ
คิดไหม
อืม
มันจงหาว่าลูกมันนั่นใจอย่าง ว่า
ไม่แล้วเนี่ย
อืม
โอ้
อืม ไฟมันห้อนน้ำพริกมันจะขมนะ
มาตามหน่อยมา
เนี่ย
หมู ตัวจีน
<laughs> กิน
หมูใจเย็น
กิน ยาฆ่าเชื้อไปสักโบกเรียบได้นี่
ใจเย็นให้หมูใจเย็น
อืม โอ้เน้นถึงเครื่องในเนอะนะครับนี่นะ ขนาด ต้มหยดเปื่อยปุ่นนะนี่นะ
หมูจะไม่กินอย่างนี้นะ ตอนนี้แบบว่าคือ
ใส่น้ำสักสองลิตรพอดีก็นี่
อืม
เนาะส่วนเปื่อย สองขวดแล้วตาเด้อ อืม ดาวเป็นซอยคาซอยอย่างใจมันจะกะ
ต้องแล้วตายก็สวยอยู่
ฮะ
ตายไม่สวยแต่ที่มัน มันบอกเลย
อืมตาบอกต้องสอง สองขวดสองลิตรนะครับน้ำ คือมันแห้งกับพอดีอะ
เราไปเกิด
ดู บนนี่ <laughs> อืม
คือเขามานวด
เกิดเกิดก็เริ่มจามละ
มันโทรถาม ดาวว่าผมเพื่อนได้กออย่างเขาจะ
ทักเฟซมาครับ
เออเรียกมาแล้วว่ามันแบบจ้างโอ้เล่นอะไรอย่างเงี้ยอะไรมันเช็คอะไรมันเลยสมัครได้มัน
เด้อ
เนี่ยนะโอ้ยมัน
เอ๊ะอย่างฮะ เฟซ
แต่มันรู้แต่รักนะ
จ้ะ
ต้องเริ่มต้นมาเลยว่ะ
อืม ไม่ต้องไม่ต้องถาม นี่แหละครับคั่วไปสักกำก่อน
มันโอ้กับเมียมัน ตามดาว ตัวเนี้ย นี่เรื่องว่าเนี่ยนะ โอ้ โลกว่าปะเจ้านี่นี่
<laughs> เสิร์ฟแบบคั่วจนจิ้นแข็งๆเลยนะครับเอาแห้งๆหน่อยนะครับ เนาะเนอะนะครับ
แล้วมันนั่นเนี่ยนั่นเลย
หอมสดๆละ โอ้คั่วมันเหมือนหน่อยนะครับ เสิร์ฟบอกเอาหุ้มแข็งๆเลย สีท่ามืออ่อนไว้เลยแปะ
ถ้าเขาไม่ซอยแล้วก็ได้บอก
ฮะ แปะ
ครับซอยยัง
<laughs> ยังครับ ระยะคัดเจือ <laughs> วันนี้บอกไก่เก่งเลยดูเอ้ยเฮ้ยเนอะ แสดงว่าแต่ว่านักขนาดนี้
นักอ่ะ
<laughs> ไม่หัก
ฮะ
เออ
เจ้านี่หนู
ได้
เจ้านี่มันร้อนผาม
ง่ายก้า
โอ้ ล่างพามให้เหมาะ
หน้าเวทีก็ไม่ห่างหรอก
เนย <laughs> หน้าห่านวะก้า
พูดนะกะ
<laughs> ธรรมดาเรางานแต่งมันต้องหมดอย่างนั้นแหละอืม
ต้องหาเจ้าเพิ่มเป้าอ่ะ
อืมตอนนี้เราเสิร์ฟซอยคานะครับ ลงมาคั่วเลย
พวกแฮม
อืม
อืม
นี่ก็เป็นน้ำน้ำล้างคก
อ๋อ
ใส่น้ำประมาณสองลิตรนะครับ ตัวมันเปื่อยกับพอดีอ่ะ มันเปื่อยๆเนี่ยมันจะลำ ตัวลิตรนั้นลงไปก้า
ติดเกินครับ
ขวดกึ่งเนาะลิตรกึ่งนะครับกระทะมันน้อย
อ๋อ
ก็น่า อืมตรงนี้ออมมาจิกจิก มันต้องเอาแกงออมนะครับ ก็เราต้องเอา
เผาปลาเนี่ยเผาปลา
เอา ใส่กระทะ ออมไว้ มันเมื่อนะครับมันจะได้เปื่อยนะครับ
แต่ว่าเกี่ยว
นี่ผมจะจิ้มละ
ต้มไล่ลำ
เอ้ยไม่ได้นะ
แม่แม่
มันหนังเกี่ยวไปแต่งงาน
ฮะเออหมอเลย เออตาเสิร์ฟว่าเดี๋ยวจะเอาดีมาใส่ก่อนนะครับ
หน้าหลังนั่นเจ้าตีเป็นไล่หนีมาแล้วเหรอ
ใส่ตอนต้มนี่เลย
หมด
แล้วเลือดเราใส่มันเลย
ใส่หมดละ
ฮะ
ตาเสือใส่หมดแล้ว
อ๋อเลือดกับเพี้ย
เออ
เลือดน้ำกับน้ำเพี้ยใส่ไปเลยนะครับ เราจะเอาดีใส่หมูกำ ต้องตุ๋นไว้อย่างเงี้ยเนาะเหมาะแน่นี่นะอืม เอาทานนะครับ อืม ตอนนี้ทีมงานก็เริ่มเริ่มทยอยมาแล้วเนอะ
ไปไป
ไอ้
ได้ใจนี่
กุ๊กเอกเมืองนั่นเมื่อลำป้ากันเนาะ
ครับนั่นล่ะ
เออ
แต่เราไปกินเตี้ย
เออพอจะเอาลูกเนอะ โอ้แต่ยังเฮาเนี่ยปล่อยทึมได้โลลาบนะ
เอาเด้อ
เออน้องบ่าวนี่ก็เตรียมตัวเดี๋ยวจะเนี่ยอย่างเมนูนะครับอืมก็คอยพอเนอะ
เอาได้ปล่อยผมได้ปล่อยได้ล่าเงาแน่
<laughs> เออ
บล็อกนี่เนาะบล็อก
อ่ะ
โอ้
อ่ะ
ดีงัวเคี้ยวนะครับ
เอาเลย เอาคืนหน่อย
อ่ะผมแล้วไป
อ่ะเอาไว้หน่อย เดี๋ยวมันจะล่าไหม
มันจะเฟือน
เอ๊ะก็คือนะฮิปฮิปฮิป
เอาละละละ
คนบอกมากผมนะ
โอ้พวกบัตรไปคืนเนี่ยนี่
ย้ำแม่โลกา
อ๋อ
เหลือมาคือคืนแล้วนะครับมันจะเสือ
กระเตหัวจะนั่งเลยลงเข้าปาก
อืม
มาจิ้มมาก่อนจิ้มมาก่อนจิ้มมาก่อนจิ้มเลย
โอ้นี่ใส่ดีไปก่อน
จิ้มมาก่อนจิ้มมาก่อน
ไอ้ก้อนน่ะวันนั้นน่ะป้าน่ะเก่งเลยจะได้ไป
โอ้โห สุดยอด
แต่เรานี่มันไอ้แกงนี่ชุดนี้มันจะจางเกลือหน่อย
เสนอแล้ว ตีเติมให้แล้ว
จะดีล่ำ
อืม
อืม
การลงทุนบ้างเนาะ
จิ้มมาก่อนผมผม
อืม
ทุกมากดี
นี่มันเนาะ
แต่ต้องเอาไปเปื่อย
ก็จะดีเท่า
ทุกอะไรมากดี
มันบอกเอง
หมดแล้ว
อืม
จัดไป
อืม
โอ้ใส่หัวละ
ถ้าเสร็จอ่ะผมกันเลยนะ
ไอ้ผมมันก็เฮอจริงเนาะ
นะครับนี่มันเหรอ
กิน
ผมเสียหมด
เดี๋ยวผมไม่ย่านหรอก
อืม
มันล้มผมเป็นเบียร์
สุดยอดครับสุดยอด
ฮะ
เมนูสุดยอดแล้วครับ
ได้ยังเหรอ
ครับ
บอกผมแต่เนาะ
ผมแท้
อ๋อเดี๋ยวมันมีพักมันอย่างทำล่อ
ครับ
อืม
รับผมผม
แต่
รับอื่นหมูอ่ะ
หวานเป็นลมขมเป็นยานะครับอืม
รับรับเยอะครับแล้วเดี๋ยวอื่นหมูอ่ะ
อืม ต้องต้มมันมันเมินนะครับตุ๋นมันเมิน
มันเหมือนกันเพื่อมันรู้
ตาเชื่อเขาอยู่
ถ้าเสิร์ชว่าเดี๋ยวเตะเข้ากูนะเนาะตาเนาะเออ อ้าวกุ๊กเอกบอกจะใส่พักนะครับ
นี่
พักอย่างพ่อง
จันจ้อ
ครับไว้กี่ลา
ไว้ลา
ครับ
นักแบงใส่นี่ด้วยเนอะ
ไม่ได้
ใส่อ่ะ วันเดี๋ยวน้อยก่อนมีออกลงเนาะ
ใส่กะแบ่งตรง
อืม
คนละครึ่งเด้อ อันนี้ต้นหอมมีต้นหอมมี ผักปอมเปอร์
ชี้พลัง
เออชีฝรั่ง
ชีฝรั่ง
ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่ง โอ้เนี่ยครับต้องออมนะครับเป็นห้องหมอแกงออมก็เพราะว่าต้องต้มมันเมินนะครับออมไว้คนเหนือว่าออมไว้
เปิด
ยังคือมันเปื่อย เออเอาใส่หม้อดินหน่อยหนึ่งดีกะ
มันยังเปื่อยกันนี่
ก่อน จัดหม้อไฟสักอันเนาะหม้อดิน
โต๊ะ
อืม
มันน้อยๆอ่ะ
ครับ หน้าหนาวอีมันจะเป็นไข่เลี้ยวเราก็ต้องใส่หม้อไฟเห็นน้อย นี่นี่
โร่เนี่ย
ก่อนเปิดวางกำลังเตรียมของอยู่นะครับเน้อฟอสจัดนัก อืม เป็นครับส่งมาหวาน นี่ก็แกงอ่อมหม้อไฟ
นี่ก็ไม่นะ
<laughs> เลย ก็ทานดีเหมือนกันนะครับเน้อนี่
โอ้ใส่
ก่อนจะโร่ไปไหน
มีเจือน้อยเดี๋ยวนะใส่ลงมาจืดจืด
ฮะได้ค่ะ <laughs> เลยเลยคุณป้าว่า
มีเจืออยู่ในสมองเลยก่ะ
เออ
ใส่ลงไปเห็นสองก็ไหม ต้นหัวจืดๆเลยนะ
เออเลยเลยเลย เป็นข้าวกับแซวว่าโอ้มีเจื้อข้าละก้าข้าตึงวันว่ะ
จะไหวเจือนักหรือเกา
ก็นั่นเนาะ
แต่ถึงวันแต่
เออ อืมเอาอ้าวเดี๋ยวเราไปใส่หม้อไฟกันนะครับ
แอมว่าใส่เราแดง
โอ้ทีมงานเรากำลังเตรียมทาน
ได้อย่างนะ
นี่ครับวันตะเสิร์ฟมีหม้อแล้วนะครับ
กล้านั่นน่ะลวกกัน นะแล้ว หลามต้นจ้ะ
หม้อไฟหม้อดินนี่
เปื่อยเปื่อยแล้ว
โอ้ตัวนี้นะครับจัดเตรียมมาเรียบร้อย แกงอ่อม หม้อไฟเขา เดี๋ยวค่าทานมันทอดนะระวังให้ดีนะครับเนอะ
อืมมินร่อนเนี่ย
นั่นนั่นไม่โคตรน้อยเฮ้ย
อืม เดือดหมดคืนนะครับเติมทาน
แม่พวกไหนเห็นละหัวนะ
ความนี่
ฮะ
เออฮักแหกไว้
มาก่อน
โห
เอออันนั้นไม้เปลี่ยนใหม่แล้ว
จิ้มมามาจิ้มมา
มันหอยเก่ามัน
อืม
เอ๊ะอืมไว้เก่าไว้เก่า
เนาะ พวกแล้ว
เอาเลย
อ่ะ
นี่แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
ใส่ยาฆ่าเชื้อก่อน
เดี๋ยวเจ้าคนจี้ทำไม
ตามน้ำเนียม เป็นครับอยู่ไปว่ากันเนอะครับถ่ายคลิปถ่ายอย่างเตือนมันทำกับข้าวก็ต้อง
เอานี่ก่อนกัน
แก้หลังแก้แอวให้หน่อยเนาะ
มันน่ะมันสั้นแล้วนะ
ปกติอืม
แรงเนาะ
การมัน
ตรงบก
ไปทำงานกันมานะครับ
นิดเลยไหมกัน
อืม
แต่นิดหน่อยกัน
อืม
โอ้ แล้วสามตัวเปิ้งกะ มาคูคูใส่กันน่ะ แม่ว่า
มันหันแมวว่าหันหมา
อืมเปื่อยยัง
คนคนเจ้าคนแจงวันสาม
เปิดละ
เศร้าเลย
ผ่าน
ขม
เนาะขม
อืมยังอมเนาะเจ็บหัวหมด
สุดยอด
<laughs> เออ
หัว
เอา
ไอ้ทีมงานคน
คนใหม่คนใหม่คนใหม่
เอออ่ะอ่ะ
ยังมีเชียร์เนี่ย
เออเจือเจือ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะครับเนอะเสื้อได้อยู่อืมครับ
ครับผม
เจือจิ้ม
ยินดียินดี
นั่นนั่นนั่น
อันนี้มันบอกใจอัน
เดี๋ยวเปิ้นจะจะซ้อ
เข้าหลมทีมงานได้เมีย
ของกินแนว ปลา
นี่แกงเอามัน
ผมใจนายเตี้ยนะนี่นะไอ้หน้าใหม่นี่นะ
อืมมาให้กินนะครับ
จิ้มจิ้มอยู่นี่
อืม
อ๋อไหนเมีย
จิ้มอยู่นี่ว่าน่ะ
ครับผม
เอา
ครับจิ้มเนาะ
คร
นี่
นี่ลุงนี่
ับ
ผมหมดอ่ะ
นี่คนลุงลุงคนจิ้มเนาะ
ครับ ครับ
อืม
อืมเครื่องใน
มันจะแซ่บอะแซ่บ
อู้ชัดๆหน่อยกะ
อืม โอ้ <laughs> เมีย
ลุงลุงเป็นเกาหลีอ่ะ
ออกนี่แน่
กินยาผงแดง
อู้ไทยให้มันชัดๆห้อง
อืม
ถ้าใครเชื่อ
เด้อ
แต่จะได้รสชาติจะได้
แล้วสายมันจะได้ครับเนี่ย
เอากำ
เอาสองสองรอบ
สุดยอดครับ
เออ
สุดยอดของเมนูของ
อืม
ทีมเมียนายทุกคนทุกท่าน
เนาะ อืม ใส่กระถางเลยนะครับเนอะ
ชอบเมียฮัลลุงเนาะ รูปบักกะถาสาวผมเฮ้ยนะ
แล้วแล้ว
เหมาะได้
เออกระถาสาวหุ่มสาวหุ่มสาวว่าเอกมาเอกจิ้มกัน
ชอบเมียฮัลลุงทุกคนด้วยว่ะ
อืม อืม
เนี่ยบกินบกินนี่
ลุงบักกะถาสาวผมเฮ้ย
โอ้นั่นว่าจะเอาลูกเนาะ
มาได้มาได้แล้ว
ไปยัง
เออ
จิ้มพอก่อน
จิ้มกับจิ้นมาได้ล่างนั่นน่ะ
กินพอ
เออนั่นเนาะ
มาได้ค่าเจี้ยอะไรนะ
เขาก็ถามมาพอ
เป็นด้อยอะไรเป็นด้อยนะ
อืมเนาะ
น้อยน้อยเดียว
วันคำมาเนี่ย
อ๋อ ซื้อออกถึงเรา
น้อยเดียว
นั่นเจ้าบัดถอยเนาะเอาฮื้อบาด
ผ่าน
ขมขมมะ
ไอ้
มากินกัน
แต่
หมอกมะ
เปื่อยยังเปื่อยยัง
เปยเปย
ยก ยกมือเลย
เนาะ
เคี้ยวเต็มปากเคี้ยวไปอยู่
ยกมือ
เออเออ
มือแล้วเสื้อจิ้มกันกะ
เนี่ย นี่กับต้นตำรับหม้อกาเนี่ยมาแล้ว หูน้ำพริก วัดสองทุ่มไปแล้วเสื้อกันเปื้อนยังไม่ได้ออกเลยครับ <laughs> หลายเมนู
เดี๋ยวมาใส่เสื้อคนเดียวเนาะวัน
เออ
วันหนึ่งเขาได้หลายเมนูอะเนาะ
เออเนาะเออ ต้องทำให้แฟนคลับดูนะครับ
แต่ใส่เสื้อตัวเก่านะ วันหนึ่งเขาได้หลายเมนูนะ
ครับอืม
เดี๋ยวแบบไม่ได้ซักเสื้อเอง
<laughs> เออเนาะ ป้าบอกถูกนะ
วันหนึ่งเขาได้สองเมนูสามเมนูเนี่ย
ครับ
มอกอะ
โอ้หมอ หมอ
เฮ้ย
เปื่อยขนาด
อ่ะ
ยกกันยกนิ้วด้วยกันยกนิ้วด้วยกัน
ผมเนาะ โอ้ในหม้อนี่กินได้
แบ่งหน้างามๆก
งามงามกันยกนิ้วกัน
หมดคืนนี่นะ อืม
ยิ้มด้วยกัน
เนาะ
ยิ้มด้วย
สองกรัมหมดน่ะ
ยิ้ม
<laughs> ดีใจเนาะ
ยิ้มด้วยยกมือด้วย
โอ้อ่ะคุณป้าแล้วครับ
เอาปัน
เอ๊ะตาเสือเหรอ
เอาเลย
เอ๊ะ นี่
มา
เออนี่เลยเลยเลยเอาเห็นน้อยกะ
อาจจะยกไอ้น้อยเอากัน
อืม
แกงงู
เออถ่าย
ต้องมีมุมกล้อง
พอแล้วก็ต้อง
เฟซแล้ว
เลยตาเสือเป็นหู้นะครับ
ซ้ายบาง
เห็นแล้ว
อืม
กำ
มันจะอ้อมมันหลายพุ่นนะ
เอามา มาเนี่ย
ธรรมดาตีไหนทีมงานเมียนายนี่นะ
เดี๋ยวเขาเห็นกันไหม
เริ่มจะนักมาติ๊กๆนะครับ ครับ แฟนครับ
ต้นตำรับมาแล้วครับ
เขาเห็นกันไหมเดี๋ยวเขาเห็นกันไหม
เออต้นตำรับ
จิ้มมาละ
แฟนครับนี่
นี่นี่หวานแน่นอนอันนี้บ้านเปิ่นมัน
แวะไปแวะ ผ่านไปผ่านมาแถวเชียงรุ่งนะครับมาแวะได้ตอนเย็นๆ
มากินแกงอ่อมนะครับเนาะ
เนี่ย
อืม
แกงอ่อมหม้อดินครับ
ว่ามันเปื่อยอะ
ครับ
นี่นะครับ
เจอกันทุกวันอืม
เส้นตันมั้ง
บ้านเปิ่นมันนี่แน่นอนเปื่อย
แต่ยาฆ่าเจื้อไอ้ก่อนกามจะเปิ้งอ่ะเออ
จะเกี่ยวนะครับเนาะเอ้า
เสื้อเดี๋ยวเป็นกู้กับโคตรเขียวครับอืม อย่างเขานี่มันต้องสกีมึกแปะ
ชิม
ครับ <laughs> เลยเลยเลยมุมกล้อง
โอ้สุดยอด
เข้า
ฮะ
ผ่าน
ผ่านเนาะ
เข้า
ผ่านครับ
โอ้ยนะคนไทยกับน้ำลายปุออกปุออก <laughs> คุณป้าเราครับ เอ๊ะเน่
ป้าจิ้มแล้วก็
จิ้มเหียจิ้มเหียเปิ้นหวาน
จิ้ม
คุณป้าเขียวคนงานไม่ต้องจิ้มด้วยนะเพราะว่ามันจะได้บรรยากาศครับ
ไม่ต้องจิ้มมันกันเนาะ
เอาเอากล้องจัดงามเนาะ
เอาเมียงก่อนอัน
ตัวแต่บ่งามเนาะ
เอ๊ะ ค่าเจื้อให้ก่อน
ตัวแต่มันจะงามนะ
เออ เออ
<laughs> ว่าไปเลย
ถ่ายรูปขึ้นเห็นแล้วอ่ะ
นี่
เลยเลยเลยอืมเซลอยู่ตั้งหลังเนอะ
เมื่อตา เมื่อตาเส้นขางแต่
แต่บางงามแฮะ
อืม
เฮ้ย
นั่นแน่
โอ้ออม
นั่นแน่
ออมเครื่องในนี่มั้งอืม
จะอยู่อย่างสามพันปี
นี่
ครับ
อยู่
สามปีกัน
ต้องสวยตลอดไง
เออ
สามพันปี
สาวสามพันปีล่ะเออ
อ๋อมันได้ร้อยปีนะตาเนาะ
งามงามอย่างมันเนาะคะเนี่ยมันใจดีนะเนาะ
เอาจ่านอนนี่แต่ก่อนเนอะ
ครับ ใจดีสุดยอดนะครับ
งามงามแล้วแต่วาสนาของมันเนาะ
ครับเนาะ
อันนี้มันใจดีปะ
โอ้ คนเฮามันอยู่ที่ใจ
จะดีชื่อเสีย
ครับ
ฮะ
อืม
จะดีชื่อเสียนะ
ครับ
จะดีชื่อเสีย ถ้าท่าเฮ้ยฮอนๆนี่
อืมมาจ้ะ
ซุปเกาหลีเนี่ย
เนาะ
เปื่อยกับเปื่อยดิเจ้า
เนาะ
ที่เขาแกงมันเมินเนาะ
ครับ
มันเปื่อยๆคน แก่คนอย่างมันก็กินได้เนาะ
เออแม่นนะครับ
ถ้าแกงมาเปื่อยก็มากินไม่ได้เหนียว
อืมอื
นี่เปื่อยดิแด้เนี่ย
ม
อืม
ครับครับครับ
อ่า
ขอมา
สุด
มันเจอกิน
ถ่ายดอก
ยอด
น้อย
แกสุดยอดนี่นะ
ขอมาถ่ายดอก
การันตีเลยแสดงว่าแน่นอนเนาะ
มาถ่าย
อ่ะก่อนอื่น
เขาเดินกินเหล้าก่อน
เรียกร้องเหลือเกินคือจิ้มหน่อยเอาอีกคำ
ทำจิ้มผมเจ๊ทีมงานนี่
เนาะ โอ้นี่นะครับนี่เป็นวันนี้เราเน้นเครื่องในเป็นพวกไส้ มาตาเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าเขาจะทำแบบว่าเป็นปอดเป็นแม่ม นะมันจะล้ำ
อันนี้ก็ล้ำขนาดนั้นเนี่ย
ครับ
เปื่อยดิเพราะ
อืม แถบละลายในปาก <laughs> ใส่เนาะ
แซ่บสุดยอดเลย
อืม ถึงขม ถึงหวาน อยู่ในนี่กันหมดเนาะ
มะ
สุดยอดครับ
เข้ม
อืมสุดยอดทีมงานนี่ทำกับข้าวอร่อยทุก
ยอดเรนู
แก
คน อืมเยี่ยม
ยอดเรนูเลย นางกับเขา
ครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับตาเสิร์ตเนาะ
ว่าเขาเขามักแล้วเขาใส่ตู้เย็นไว้เขาอยากกินเขามาเผาเยี่ยมมกอ่ะ
ว่าเขียว ทีมงานน้องเอก อืม มาแนะนำสูตรต้มขมหม้อไฟเออแกงอ่อมหม้อไฟ
แกงอ่อม
ใส่นักๆเลยอ่ะ
หลาย หลายเบิกก็จะจะลืม ขอบคุณในบุญน้ำพริกนะครับเด้อทุกคน ลุงจื้อเนาะวันนี้มารวมทีมนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เอาสูตร
เต็มมาเตี้ย
แกงอ่อมหม้อดินมาฝากนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะปาไปตั้งได้แหมก็คอยติดตามนะครับ
เนี่ยเนาะ เริ่มเริ่มเริ่ม
บ๊ายบาย
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณจะนั่งนะครับ
เริ่ม
สวัสดีครับ
ดัก มาเนี่ยมันทิมแล้วเนี่ย
เออครับผมนี่นะครับ เดี๋ยว <laughs> ทีมงานคนใหม่จะมา
มาเนี่ยหมดมามากับ
<laughs> เออ